สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำน้ำสตรอเบอรี่โซดาใส่ปีโป้นะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็นำน้ำสตรอเบอรี่ไปใส่ในแก้วค่ะ ให้ได้ ห้าสิบมิลลิลิตร หรือ ยี่สิบ ออนซ์ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลย หรือถ้าใครจะใส่เยอะกว่านั้นก็ตามใจเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือไปหนึ่งปลายช้อนค่ะ ตามด้วยมะนาวหั่นซีกนะคะ หนึ่งซีก บีบลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมหนึ่งกระบวยค่ะ หลังจากนี้เทน้ำโซดาลงไปนะคะ แล้วแต่จะเลือกนะคะ แนะนำนะคะ ให้เอาโซดาไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ โซดาก็จะมีความซ่าและอร่อยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ คนๆไปเรื่อยๆนะคะ คนจนมันฟูขึ้นนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยนะคะ อย่าคนแรงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ซ่าแล้วก็ล้นออกมาจากแก้วค่ะ จากประสบการณ์ที่เคยทำล้นมาก่อนแล้วนะคะ พอคนโซดากับน้ำสตรอเบอรี่ให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็เอาแก้วมาเลยค่ะ จะมีหรอที่ร้านฉันจะธรรมดา ฉันต้องเสกมาเท่านั้นจะดีดนิ้วเป๊ะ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 มาเลยจ้ะ ค่ะ แล้วก็เทโซดาลงไปนะคะ ให้ได้ปริมาณขอบของแก้วนะคะ เพื่อที่เราจะเอาปีโป้นะคะ มา on top ไว้ข้างบน ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ตามใจที่ต้องการเลยนะคะ สวยมากปีโป้ พอวางข้างบนแล้วคือสวยค่ะ สวยมากจริงๆ พอใส่ปีโป้เสร็จแล้วค่ะ ปิดฝานะคะ แต่ขั้นตอนนี้นะคะ ใครคิดว่าเสร็จแล้ว ยังค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ เราจะเอาน้ำโซดาลงไปใส่อีกนะคะ ให้ได้เกือบขอบขอบของข้างบนนะคะ แล้วออกมาสวยมาก สวยมากจริงๆ แล้วก็ใส่หลอดกินได้ อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ